Glacius Max Nick.
Accio.
Sectum Norwegian Ridgeback.
Tego Totelo.
Expulso.
Accio.
สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minibrain Channel นะครับ เย้ และตอนนี้คุณก็กำลังอยู่เกม Harry Potter Magic Awakened นะครับสำหรับคอนเทนต์ของ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปจัด deck ในสาย support กันนะครับ เอาล่ะสำหรับ deck หน้าตาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม ขอแนะนำร้าน Elastic Shop บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เติมแบบ UID ไม่ต้องออกจากเกมก็รอรับสินค้าได้เลย สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆเรามาทำความรู้จักกับ Echo ของ Neville Longbottom กันนะครับ Echo ของ Neville Longbottom นั้นจะมีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีม การ์ดผู้ช่วยหรือการ์ดประเภท summon หากไม่มี unit ฝั่งตรงข้าม หรือผู้เล่นฝั่งตรงข้ามอยู่ในระยะโจมตีของเรา การโจมตีปกติของเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นการฟื้นฟู ความแรงของการฮิวเลือดนั้นขึ้นอยู่กับสีของ Echo ที่ใช้ หากเป็นสีม่วงการฟื้นฟูจะอยู่ที่ 66%ของพลังโจมตีเรา ส่วนสีทองจะอยู่ที่ 70%ของพลังโจมตีเรา ทั้งนี้การฮิวการ์ดผู้ช่วยรวมไปถึงการ์ด summon จะได้รับการฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้นเป็น 75%นะครับสำหรับ deck นี้นะครับเพื่อนๆผมขอตั้งชื่อว่า Don't Die Together ละกันนะครับ อย่ามาตายด้วยกันเลยนะ เอาละมาดูกันนะครับว่าผมจัดอะไรเข้าไปบ้างนะครับสำหรับการ์ดที่ผมใช้ใบแรกก็เป็น Nebulus ใบที่ 2 Incendio ใบที่ 3 Crucio ใบที่ 4 Acromantula Nest ใบที่ 5 Time Turner ใบที่ 6 Glacius Maxima ใบที่ 7 Phoenix และใบที่ 8 Norwegian Ridgeback Egg นะครับหรือว่าไข่มังกรที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนั่นเองนะ สำหรับการ์ดผู้ช่วยนะครับก็จะเป็นรอนวิสลีย์นะครับแดเนียลเพจและตามด้วยเควินฟาเรลนะเพื่อนๆเอาละสำหรับ deck นี้นะครับก็มีความยืดหยุ่นนะครับนิดหน่อยนะเพื่อนๆก็คือเราเนี่ยจะต้อง support สนับสนุนเพื่อนนะครับให้ไปถึง late game ให้ได้นะ เพราะเมื่อถึงช่วง late game แล้วเราจะมี MP ที่เพียงพอนะครับในการร่ายการ์ดต่างๆออกมาได้นะเพื่อนๆอ่ะแรกๆช่วง Early Game อาจจะต้องยื้อหน่อยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะว่าการ์ดแต่ละใบผมจะใช้ยังไงบ้างนะครับสำหรับใบแรก Nebulous นะครับใบนี้ก็เป็นการ์ดหมอกเนาะเพื่อนๆก็คงจะทราบกันดีนะครับสำหรับการ์ด Thunderstorm ที่กำลังฮิตเป็น meta อยู่ในช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงจ๋ามากๆนะครับการ์ดหมอกก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยได้นานยิ่งขึ้น Incendio นะครับเคลียร์เหล่าตัวเล็กตัวน้อยรวมไปถึงการปิดฉากฝั่งตรงข้ามได้ด้วยส่วน Crucio นะครับเอาไว้ยิงฮะรอนวิสลีย์หรือยิงมังกรตัวตอนที่เขาปล่อยออกมาสำเร็จนะครับ Acromantula Nest นะครับผมก็จะใช้ในการที่ปล่อยแมงมุมออกไปใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมเคลียร์ตัวนี้ออกแล้วล่ะก็นะ มันจะเป็นอะไรที่ป่วงบอดมากๆเลยนะครับ ไปต่อไป Time Tuner นะครับ Time Tuner จะสร้างร่างของเราในอนาคตขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะเป็นการที่ดีมากๆในการที่เราเนี่ยช่วยกันฮิวหยุดที่แผงหลังนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี Time Tuner ใบเนี้ยแยกร่างของเราออกมาเยอะๆนะ ฝั่งตรงข้ามเหนื่อยแน่นอนนะครับ ไปต่อไป Glacius Maxima นะครับ เมื่อเรามีร่างแยกออกมาแล้วเนี่ย เราสามารถทำ combo นะครับกับ Glacius Maxima ได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ แล้วก็ <laughs> ความช่ำนะในการที่ยิงออกไปให้โดนฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปต่อไปฟีนิกซ์นะครับ ในที่สุดน้องก็มี deck อยู่อีกแล้วนะครับสำหรับฟีนิกซ์นี้ก็จะช่วยเราฟื้นฟูนะ ให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงตัวเราด้วยและใบสุดท้ายนะครับ ไข่มังกรนะเพื่อนๆ ไข่มังกรนี่ก็คือใบที่เรียกว่าทำ damage ปิดท้ายเลยนะครับ ใช่แล้ว สมมุติว่าเรานั้นน่ะอยู่ในช่วง late มากๆแล้วนะฮะ แล้วเราต้องการ damage เพิ่มเติมหรือว่าเพื่อนต้องการ damage เพิ่มเติมนะครับใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบจ่าย damage ได้ดีเหมือนกันนะครับ เราจะอาศัยความแรงนะฮะจากการยิง 3 ครั้งแรกของมังกรนะครับ ปุ้งปุ้งปุ้งนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แรงมากๆ ส่วนการ์ดผู้ช่วยที่ใช้นะครับก็จะเป็นรอนวิสลีย์ดานิเอลเพจแล้วก็เควินฟาเรลนะครับ ซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะเรียงตามนี้นะ สำหรับรอนวิสลีย์นะฮะเอาไว้กวาดนะฮะฝูง monster ของเขาหรือว่าจะพุ่งชนเฉยๆก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการกดดันบอร์ดฝั่งตรงข้ามนะครับแดเนียลเพจนะครับขอแนะนำให้เรารอใช้นะครับคู่กับไข่มังกรนะ แล้วเราก็พร้อมที่จะฮิวใช่ไหมแล้วไข่มังกรก็จะฟักเร็วมากนะครับ ถือว่าเราได้ยิง Dragon Cannon แน่ๆนะ และใบสุดท้ายเควินฟาเรลนะครับสำหรับเควินฟาเรลนั้น ทุกการโจมตีปกติของเรานะฮะจะถูกเควินจดนะ แล้วเมื่อเราโจมตีปกติครบ 24 ครั้งนะครับ พลังโจมตีของเราก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งมันหมายความว่าเรานั้นสามารถที่จะฮิวนะฮะสิ่งต่างๆ ได้แรงยิ่งขึ้นด้วย เอาล่ะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคำอธิบาย แล้วก็ deck ที่ใช้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการนะครับทดสอบในโหมดดูโอกันนะเพื่อนๆ เข้าสู่ช่วงทดลอง deck แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใช้ deck ด้อนดายทูเกเทอร์นะครับไปทดสอบในโหมดดูโอกันนะสำหรับ deck นี้นะครับมีคำแนะนำเลยก็คือให้เรานะคะเล่นกับเพื่อนรู้ใจจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับสำหรับ gameplay จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดดูโอนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมา ดูนะครับวิธี step การใช้การ์ดเบื้องต้นของ deck นี้เป็นยังไงนะครับ อยากจะบอกว่า deck นี้นะครับจะมีความแข็งแรงนะฮะในช่วง กลางเกมถึงท้ายเกมนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงแรก ๆ เราจะต้องปั้นบอร์ดนะครับให้อยู่รอดปลอดภัยไปจนถึงช่วงกลางเกมก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย unit เขาค่อนข้างเยอะนะครับ ปล่อยรอนวิสลีย์ก่อน แล้วก็สร้างร่างแยก Time Tuner ของเรานะฮะมาชิดกับตัวเพื่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการฟื้นฟูเลือดเพื่อนด้วยนะครับ เราก็ทำการกดดันเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่บุกมาแน่นกว่านี้แล้วนะฮะรับรองว่าหลังๆเรายืนสบายแน่ๆนะ เอาละทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะคุมหมอกไว้ก่อน และวิธีการใช้ Glacius Maxima นะครับ combo คู่กับ Time Tunnel มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ปาไปเลยเพื่อนๆ เห็นเส้นที่พื้นไหมครับ ถ้าเกิดโดนเนี่ยก็จะได้รับ damage นะครับ แรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะ อ่ะทีนี้นะครับวาง Phoenix ไว้ที่ตัว Time Tuner ของเรานะครับ เพื่อให้ Time Tuner ของเรานั้นเนี่ยมีชีวิตได้นานยิ่งขึ้นนะ นี่ก็เรียกว่าปั้นบอร์ดนะฮะช่วยกันฮิวนะ โอเคสำหรับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมได้พกครูซิโอมานะครับ ก็คือการเอาไว้จีนะฮะ unit ที่มีเลือดเยอะๆนะอย่างกรัมนะครับ มังกรบินได้นะฮะหรือว่าจะเป็นมังกรที่ฟักออกมาจากไข่ หรือจะเป็นอัศวินนะฮะอะไรก็ได้ที่เลือดเยอะๆนะเพื่อนๆครูซิโอถือว่าเป็นใบนะฮะที่สามารถเคลียร์ได้นะ ส่วนแดเนียลเพนะครับตอนนี้ขึ้นมือมาแล้วกับไข่มังกรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คู่กันเลยนะครับ เริ่มจากวางไข่มังกรก่อน แล้วก็วางเลยนะครับสำหรับแดเนียลเพจ ทีนี้เนี่ยเราก็คุมไว้ ใช่แล้วนะครับ ไข่มังกรก็จะฟูมฟักออกมาอย่างรวดเร็วนะฮะโดยที่เขาคุมกำเนิดไม่ทันนะ วางไปเลยนะครับสำหรับแอคโคแมนทูรานะครับ แล้วเราก็ดูบอร์ดฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะ เอาละเนี่ยเห็นไหมว่าตอนนี้เรา heal unit ที่ไม่ใช่ ผู้เล่นนะฮะแรงพอสมควรเลยเนื่องจากอัตราการ heal อยู่ที่ 75% Time Tuner ก็ช่วย heal ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นแบบนี้นะส่งเพื่อนไปยืนตีข้างหน้า Time Tuner อยู่ข้างหลังนะครับ อะไรประมาณนี้ เอาละไข่มังกรขึ้นมือมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวางไข่มังกรระหว่างตัวเรานะครับ เดี๋ยวก่อนนะเขาปล่อย Thunderstorm มา Thunderstorm นะครับ <laughs> เป็นอะไรที่ทำให้การฮิวของเรานะฮะลดน้อยลงนะ ดังนั้นเนี่ยเรารอ Thunderstorm หมดก่อนดีกว่า อ่ะได้แล้วนะฮะปล่อยเควินไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็วางไข่มังกรระหว่าง Time Tuner กับเราเลยนะครับเพื่อว่าจะได้ฟูมฟักไข่มังกรให้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะ โอเค ไข่มังกรฟักออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการปล่อยกระสุนปืนใหญ่ออกไปเลยทีเดียวอ่ะทีนี้ Time Tuner นะฮะต่อตอนนี้ร่างแยกของเราเนี่ยมีทั้งหมด3ร่างแล้วนะเพื่อนๆ3ร่างแล้วนะครับ เอาไปเลยครับ Glacius Maxima แบบ3เส้นนะครับ บอกเลยว่าใครโดนนี่จุกแน่ๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราคุมนะครับร่างแยกของเราไปก่อนนิดนึงนะครับ เพื่อให้ในนี้เนี่ยเกิดการฟื้นฟูได้ดียิ่งขึ้นนะ แล้วก็โยนไข่มังกรเข้าไปด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไข่มังกรฟักแล้วนะครับ แบบคุมกำเนิดไม่ทันเลยนะ ยังไงก็ได้ยิงแน่นอนนะครับสำหรับแคนนอน โอ้ดูเหมือนเขาจะใช้ Portkey นะครับส่งพญานาคมาตีฝั่งข้างหลังด้วยนะ แต่เสียใจฉันมีมังกรอยู่ และกลาเซียสแม็กซิมาใส่วอลเลน ยังไม่ทันโดนก็แตกไปซะแล้วนะครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิธีการใช้ deck นะครับของการ support Neville Longbottom นะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย